พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.6 ศิลปะ สาระทัศนศิลป์
วิธีการปั้นสิ่งต่างๆ ตุ๊กตาเจ้าหญิง มาดูขั้นตอนที่ 1 กันนะครับ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปกลวย แล้วแผ่ฐานของกลวยให้พริ้วเป็นชายกระโปรง และนำดินน้ำมันก้อนกลมมาแปะเพิ่มที่ส่วนบน จากนั้นปั้นหัวและส่วนแขนเตรียมไว้ ขั้นตอนที่ 2 นำหัวมาติดกับก้อนกลม แล้วนำดินน้ำมันที่เป็นเส้นยาวมาคาดที่หัวกับลำตัวให้ติดกัน เพิ่มแขนและจัดท่าทางของตุ๊กตาเจ้าหญิงให้งดงามนะครับ น้องจุกน่ารัก ขั้นตอนที่ 1 ปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนกลม ติดจมูก ใบหู และผมจุก ใช้ดินสอเจาะลูกตาและเขียนปาก ขั้นตอนที่ 2 ปั้นลำตัวให้มีแขนขาและนุ่งโจงกระเบน ขั้นตอนที่ 3 ประกอบส่วนศีรษะเข้ากับลำตัว โดยใช้ไม้จิ้มฟันยึดให้ติดกัน ขั้นตอนที่ 4 จัดแต่งท่าทางของน้องจุกน่ารักได้ตามใจชอบนะครับ มาดูการปั้นรถถังกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ปั้นดินน้ำมันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ขั้นตอนที่ 2 เพิ่มก้อนดินน้ำมันบนแท่งสี่เหลี่ยม เพื่อทำเป็นตัวรถถัง และปั้นดินน้ำมันก้อนกลมแบน เพื่อนำมาติดเป็นล้อ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ปลายดินสอเจาะตกแต่งดินน้ำมัน ขั้นตอนที่ 4 เพิ่มเติมรายละเอียดอื่นๆ ตามจินตนาการนะครับ ฮิปโปโปเตมัส ขั้นตอนที่ 1 ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงรีที่มีส่วนโค้งเว้าตรงกลาง เพื่อทำเป็นหัวฮิปโปโปเตมัส ขั้นตอนที่ 2 เตรียมปั้นชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆ เพื่อนำมาประกอบติดเพิ่มบนส่วนหัว ขั้นตอนที่ 3 ตัดชิ้นส่วนที่เตรียมไว้แล้วตกแต่งส่วนใบหน้าให้ประณีต ขั้นตอนที่ 4 นำส่วนหัวติดเข้ากับดินน้ำมันที่ปั้นเป็นส่วนลำตัว ยึดติดให้แข็งแรงด้วยไม้จิ้มฟัน แล้วตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ฮิปโปโปเตมัสแล้วนะครับ มาดูการปั้นช้างกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ปั้นดินน้ำมันเป็นหัวช้างและตัวช้าง และนำหัวช้างมาติดกับตัวช้าง โดยใช้ไม้จิ้มฟันเป็นตัวยึด ขั้นตอนที่ 2 ปั้นดินน้ำมันชิ้นเล็กๆ มาติดเป็นงาทั้งสองข้าง เพียงเท่านี้ก็จะได้ช้างแล้วนะครับ มาดูการปั้นแจกันดอกไม้กันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 นำขวดนมสะอาดๆมาแปะพอกดินน้ำมัน ขั้นตอนที่ 2 ปั้นแปะพอกดินน้ำมัน เพิ่มและลดดินน้ำมันให้มีรูปทรงของแจกันตามความต้องการ ขั้นตอนที่ 3 ตกแต่งแจกันให้ดูน่าสนใจ ขั้นตอนที่ 4 ใส่น้ำปักดอกไม้ และนำไปจัดวางสร้างบรรยากาศให้สดชื่น สร้างบรรยากาศที่สดใสได้ทุกที่นะครับ มาดูการปั้นดอกไม้นูนสูงกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ปั้นดินน้ำมันเป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดดินให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่ 2 ปั้นส่วนต่างๆของดอกไม้นำมาติดทีละส่วน เริ่มจากกลีบดอก เกสร ก้าน ใบ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ปลายดินสอค่อยๆเกลี่ยตกแต่งรอยต่อให้แนบสนิทและตกแต่งพื้นผิว เพื่อเพิ่มความน่าสนใจนะครับ และนี่คือตัวอย่างรูปปั้นต่างๆนะครับ